เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 ณ โรงแรมมิลเลนเนียม ฮิลตัน กรุงเทพ สมาคมจัดจำหน่ายเครื่องจักรกลการเกษตรแห่งประเทศจีน ร่วมกับพันธมิตรจากภาครัฐและเอกชนของไทย ได้จัดการแถลงข่าวเพื่อประกาศความพร้อมในการจัดงานแสดงสินค้าเครื่องจักรกลการเกษตรนานาชาติแห่งประเทศไทย เน้นย้ำความสำคัญของงานในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยมีเป้าหมายที่จะเป็นเวทีสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือและการพัฒนาในอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรในภูมิภาคเอเชีย งานนี้คาดว่าจะดึงดูดผู้เชี่ยวชาญ เอนเทอร์เพรเนอร์ เกษตรกร และผู้สนใจจากทั่วโลก เพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้ แสดงเทคโนโลยี และสร้างโอกาสทางธุรกิจ
ในส่วนของวัตถุประสงค์เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการจัด ร่วมกันนะคะในหลายๆองค์กรนะคะก็ในส่วนของจีนเนี่ยเขาก็อยากที่จะมาแสดงนวัตกรรมที่เขามีนะคะที่เขาใช้อยู่ในประเทศจีนให้ขยายออกมาว่าสามารถที่จะใช้ในส่วนอื่นได้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาเซียนนะคะแต่ทีนี้ในส่วนของไทยเราในโอกาสที่ดิฉันเห็นเนี่ยก็คือเรามีโอกาสที่จะได้ใช้เทคโนโลยีที่อาจจะแปลกใหม่นะคะส่วนหนึ่งบางส่วนเนี่ยอาจจะเหมือน เทคโนโลยีของเรานะคะหรือบางส่วนเนี่ยอาจจะแปลกใหม่กว่านะคะอาจจะมีสไตล์ที่ไม่เหมือนเราอาจจะมีความคิดนะคะที่โอ้อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอหรือบางคนก็บอกว่าโอ้เนี่ยอยากได้อย่างนี้พอไปเห็นที่จีนอุ้ยมันมีแล้วอย่างเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้มันคือความหลากหลายที่อยากให้เห็น สิ่งที่เราได้ในมิติของเกษตรกรนะคะ เกษตรกรเรามีโอกาสเลือกนะคะว่าจะเลือกแบบไหนอันนั้นคือในมิติเกษตรกรที่แน่ๆเลยสิ่งที่ดิฉันเห็นเนี่ยก็คือการช่วยในการ มีเครื่องจักรใช้ในการเกษตรกรรมในยุคต่อไปของเราเพราะเรารู้แล้วล่ะว่าวันนี้เราก็มีปัญหาเรื่องแรงงานนี้จะทำยังไงให้มันมีเครื่องจักรใช้ก่อนนะคะหลังจากมีเครื่องจักรใช้แล้วเนี่ยจะพัฒนากันต่อไปยังไงเนี่ยมันก็เป็นอีก step หนึ่งนะคะทีนี้ในส่วนของ ภาคเอกชนนะคะก็จะมีเรื่องของการร่วมมือกันจะ match making เรื่อง business อะไรก็ว่าไปนะคะอันนั้นก็คือเรื่องธุรกิจนอกจากนี้ในเรื่องอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรของเราก็มีนะคะที่เขาอาจจะร่วมมือกันหรือว่าอาจจะเห็นไอเดียในการพัฒนาอะไรต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ดิฉันคิดว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะไปเกิดผลดีกับเกษตรกรและท้ายที่สุดก็คือได้เรื่องของผลผลิตของประเทศค่ะซึ่งตรงนี้ดิฉันคิดว่า เราไม่มีอะไรเสียนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเกษตรกรต้องดูแลตัวเองนะคะทำอย่างไรให้ทำได้ทันวันนี้อยู่ดีๆก็ฝนตกอยู่ดีๆก็น้ำท่วมอยู่ดีๆก็แล้งเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องทำให้ทันถึงเวลาปุ๊บเนี่ยต้องรีบทำเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือทำไม่ทันแน่นอนก็เฟลไปอีกปีหนึ่งเฟลไปอีกครอบหนึ่งนี่คือเป็นความสำคัญของเครื่องจักรกลการเกษตรค่ะ
刚才那个也有其他媒体也问了这个问题，大体相似的就是说，我们综合考量的有几方面，第一个是说，整个经济的一个国家的一个经济状况，另外一个就是这个人口，还有土地耕地面积等等这些方面的一些整体的综合情况。我们就从综合情况里面选择一些那个条件比较好的地区作为我们的那边选择项。
ค่ะก็ลำดับแรกนะคะการคัดเลือกประเทศที่จะมาออกงานเนี่ยค่ะหนึ่งเรามองเรื่องด้านของประชากรสองในเรามองในเรื่องของด้านพื้นที่ประเทศ แล้วก็สามเรามองในเรื่องของ GDP นะคะอัตราการ GDP การเติบโตนะคะว่ามีความเติบโตได้ดีไหมอะไรเงี้ยก็คือประเด็นหลักที่เรามองภาพรวมใหญ่ๆอะค่ะที่เราคัดเลือกประเทศที่จะมาจัดงานนะคะ
然后刚才说产品上来说的话，你说对某些很那个叫什么来着，就是很自豪的一些产品的话，
อ่าค่ะเรียกนะ
很亮眼的话，到这个的话，请到大家到时候去发现吧。
ค่ะ
总的来说，我们带来的产品应该涵盖面还是比较广，还是比较广的。从拖拉机的适合水田用的拖拉机，到收获机，以及到这个植保无人机，田间管理机械，包括粮食加工机械，后处理机械，包括还有一些这个零部件，等等，产品品类应该是比较全的。至于亮点的话，到时候大家就去现场去发现。
ค่ะก็ถือว่าเมื่อกี้ถามในเรื่องของเครื่องจักรตัวไหนที่จะเป็นไฮไลท์เนาะในงานนะคะจริงๆเนี่ยมันครอบคลุมเครื่องจักรของเราเนี่ยไปหลายหลายประเภทเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวรถแทรกเตอร์รถที่แปรรูปผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะ จริงๆมันดีหมดแล้วก็เป็นตัวเด่นๆของในแต่ละประเภทด้วยอะค่ะก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ครอบคลุมในหลายๆชนิดของเครื่องจักรด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าตัวไหนเป็นจุดไฮไลท์ที่สุดเนี่ยอันนี้อยากจะเชิญชวนให้ไปดูที่งานดีกว่าค่ะ อันนี้จะได้ไปดูด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะน่าชิงเยอะชิง
我们跟刚才那个产品来说，还要补充一点是，我们带来的很多企业都是一些细分领域的冠军。我指的冠军是指在中国市场的冠军，包含品牌是国内跟国际品牌在中国销售的里面的冠军。
ค่ะก็คือว่าอย่างสินค้าที่ไฮไลท์ที่เราบอกไปเนี่ยค่ะก็อย่างเช่นบริษัทที่เอามาแสดงในสินค้าในงานนี้นะคะของจีนนะก็ถือว่าเป็นต้นๆของบริษัทเลยอะค่ะก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ในที่ขายดีที่สุดมียอดขายสูงที่สุดในประเทศจีนนะคะถ้าเทียบกับไม่ว่าจะเป็น เทียบกับแบรนด์ของต่างชาติที่จีนเนี่ยเขาก็สามารถสู้ได้เขาก็สามารถที่จะเป็นยอดขายที่สูงที่สุดได้ด้วยอะค่ะ
欢迎大家在今年的7月23日至25日到泰国曼谷的Impact 展馆8号馆来参观我们的展会，我们一定会给大家呈现一个不一样的一个有特色的展会。
ค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เพื่อมาร่วมงานในวันที่ 23-25 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่เราจัดงานขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ แล้วก็ฮ8นะคะ สามารถที่จะมาร่วมชมงานแล้วก็ร่วมชมเทคโนโลยี แล้วก็เครื่องจักรต่างๆ ที่เรานำมาแสดงในงานได้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเราถือว่าทุกท่านเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ในการร่วมงานที่แตกต่างแล้วก็พิเศษมากจริงๆค่ะ